ภูมิใจไทยนั้นขึ้นหม้อทุกอย่างสายตรงอำนาจต้องมาปรึกษากับคุณอนุทินตอนนี้เองเนี่ยเหมือนมีนายกอีกคนนึงคือคุณเนวินหรือเปล่าการที่คุณทักษิณเปิดบ้านต้อนรับคุณเนวินและคุณอนุทินมันก็เป็นภาพอีกแง่หนึ่งว่าคุณทักษิณนั้นไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมในที่นี้ก็คือคุณทักษิณเป็นบุคลิกแต่ในอดีตที่ไม่ยอมใครเป็นบุคลิกที่ไม่ยอมให้ใครมาบังคับแต่ระยะเวลามันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วเขาก็มีการไปเช็คอารมณ์คุณทักษิณคุณทักษิณยังโกรธยังเคืองคุณเนวินอยู่ไหมระยะเวลาที่ผ่านมายาวนานก็ทำให้ความโกรธความเคืองความผูกใจเจ็บนั้นมันลดลงคุณทักษิณก็มองคุณเนวินเป็นลูกน้องเก่าก็เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนวินติดปีกชีวิตของคุณอนุทินอยู่ใน safe zone สำคัญรอเวลาวันหนึ่งหากจังหวะชีวิตได้โชคชะตาฟ้าลิขิตมาถึงก็เชื่อได้ว่าคุณอนุทินก็มีสิทธิ์ที่จะนั่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป กลับมารายการคุยฟ้าผ่าสัปดาห์นี้นะคะเราจะมาคุยกันเรื่องการเมืองกันค่ะในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเรียกว่าการเมืองมีความเคลื่อนไหวเกิดขึ้นที่บ้านจันทร์ส่องหล้าย้อนไปเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาในช่วงค่ำนะคะคุณอนุทินชาญวีรกูลนะคะหัวหน้าพรรคภูมิใจไทยได้ควงคุณเนวินชิดชอบครูใหญ่แห่งพรรคภูมิใจไทยเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปพูดคุยและพบปะกับคุณทักษิณชินวัตรคำถามคือทั้ง3คนนี้คุยอะไรกันในวงข้าววันนั้นแล้วข่าวนี้หลุดมาได้อย่างไรเช้าวันที่ 7 ตุลาคมผ่านมาเพียงค่ำคืนข่าวถูกหลุดออกมาว่ามีการพบกันของคุณเนวินและคุณทักษิณกับตำนานในอดีตว่ามันจบแล้วครับนายมันจบจริงหรือไม่แล้ววันนั้นคุยอะไรกันจบหรือไม่การพูดคุยในวันนั้นนะคะมีเพียง3บุคคลที่ต้องรู้แน่นอนคือคุณเนวินคุณอนุทินและคุณทักษิณความสำคัญอยู่ที่ว่าข่าวนี้ใครเป็นคนปล่อยออกมาบ้างก็บอกว่าฝั่งภูมิใจไทยเป็นคนปล่อยเพื่อจะเล่นเชิงเหลี่ยมการเมืองว่าไปกับคุณทักษิณได้มากับทางฝั่งอดีตระบอบลุงได้ในการทำการเมืองตอนนี้ที่เรียกได้ว่าภูมิใจไทยนั้นขึ้นหม้อทุกอย่างสายตรงอำนาจต้องมาปรึกษากับคุณอนุทินตอนนี้เองเนี่ยเหมือนมีนายกอีกคนนึงคือคุณเนวินหรือเปล่าถามว่าทำไมวันนี้ภูมิใจไทยถึงใหญ่ขึ้นก็ต้องยอมรับว่าการเลือกตั้งที่ผ่านมานะคะพรรคภูมิใจไทยเนี่ยถือว่าเข้าเป้าจากขั้วของพรรคสมัยรัฐบาลพลเอกประยุทธ์ที่พรรคอื่นๆเนี่ยไม่เข้าเป้าเท่ากับภูมิใจไทยที่ได้สสมาถึง71คนแต่สิ่งที่ทำให้พรรคภูมิใจไทยใหญ่ขึ้นก็เกิดจากปรากฏการณ์การเลือกวุฒิสภาแน่นอนว่าที่ผ่านมามีการวิเคราะห์ถึงตัวละครที่คุมสวการได้สวมาทั้งหมด200คนเนี่ยก็มีการชำแหละออกมาพบว่าสวกว่า 140 คนเนี่ยเป็นสวสายสีน้ำเงิน บ้างก็ว่าตัวเลขตอนนี้เนี่ยอาจจะทะลุไปถึง 160 คนแล้วด้วยทำให้มีการคำนวณคณิตศาสตร์ทางการเมืองกันขึ้นมาว่าในสภาเนี่ยนะคะมีสสสวรวมกันแล้วเนี่ยก็อยู่ที่ประมาณ 700 คนนะคะสส500 คน สว200 คน แต่ก็มีการตีน้ำหนักไปว่าต้องบวกใหม่หรือเปล่าต้องบวกภูมิใจไทยกับบวกสวเป็นก้อนเดียวกันหรือเปล่าเวลาเราจะมองความเป็นไปมองคณิตศาสตร์ทางการเมืองในเวลานี้อันนี้เนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนว่าหากพรรคภูมิใจไทยจะปล่อยข่าวนี้ออกมามันก็สะท้อนว่าพรรคภูมิใจไทยเนี่ยกำลังข่มหรือขี่คุณทักษิณอยู่แต่อีกแนวทางหนึ่งก็มีการมองกันว่าคุณทักษิณหรือทางบ้านจันทร์สองล่านี่แหละเป็นคนปล่อยข่าวเพื่อจะบอกว่ายังคุมเนวินกับคุมอนุทินได้อยู่นะในฐานะเจ้านายเก่าแต่สิ่งทั้งหมดทั้งมวลนี้เนี่ยมันเป็นภาพตอกย้ำอะไรการที่คุณทักษิณเปิดบ้านต้อนรับคุณเนวินและคุณอนุทินมันก็เป็นภาพอีกแง่หนึ่งว่าคุณทักษิณนั้นไม่เหมือนเดิมไม่เหมือนเดิมในที่นี้ก็คือคุณทักษิณเป็นบุคลิกแต่ในอดีตที่ไม่ยอมใครเป็นบุคลิกที่ไม่ยอมให้ใครมาบังคับมาขี่คอมาดื้อใส่มาต่อรองคุณทักษิณเป็นคนเด็ดขาดคำไหนคำนั้นอยากได้อะไรต้องได้แต่สิ่งที่เกิดขึ้นมาในช่วงระยะเวลาตั้งแต่รัฐบาลคุณเศรษฐามายังรัฐบาลคุณแพทองธารชินวัตรพรรคภูมิใจไทยก็ต่อรองทุกเม็ดมีเหลี่ยมทุกดอกอันนี้เนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนหนึ่งว่าคุณทักษิณเองก็อยู่ในสภาวะที่ความมั่นใจในตัวเองเหมือนในอดีตนั้นมันลดน้อยลงไปการเปิดบ้านจันทร์สองล่าเมื่อวันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาสะท้อนนัยยะทางการเมืองอย่างสำคัญว่าพรรคภูมิใจไทยเองก็มีส่วนปัจจัยหลักในการอยู่หรือไปของรัฐบาลแพทองธารนั่นเองค่ะหากมาย้อนกันในช่วงระยะเวลา 1 เดือนที่ผ่านมาหลังจากที่คุณแพทองธารขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเราจะเห็นท่าทีของพรรคภูมิใจไทยที่เรียกว่าแข็งข้อพอสมควรในหลายๆเรื่องเรื่องแรกเลยเรื่อง Entertainment Complex ตอนแรกเนี่ยก็ดูเหมือนจะสนับสนุนพากันไปแต่ตอนหลังเนี่ยคุณชัยชนกชิดชอบลูกชายคุณเนวินไปพูดกลางสภาเลยว่าเห็นด้วยนะกับ Entertainment Complex แต่ไม่เห็นด้วยกับคาสิโน อันนี้เนี่ยมันก็เป็นจุดหนึ่งแล้วที่เห็นแย้งกันมันมีการสร้างเงื่อนไขเกิดขึ้นมาแล้วให้คุณชัยชนกพูดคุณชัยชนกไม่ใช่นายชัยชนกอย่างเดียวแต่เป็นลูกชายคุณเนวินดังนั้นการพูดของคุณชัยชนกในฐานะเลขาพรรคภูมิใจไทยมันสะท้อนอะไรก็สะท้อนว่าเป็นคำพูดของคุณเนวินหรือเปล่ามาอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญรายมาตราอันเนี้ยชัดสุดออกอาการกันทุกคนตอนแรกคุยกันดิบดีว่าจะแก้ไขรายมาตราก็เอามาตกผลึกร่วมกันเป็นผลพวงจากเหตุการณ์ที่คุณเศรษฐาทวีสินโดนร้องเรื่องจริยธรรม ในการตั้งคุณพิชิตชื่นบานมาเป็นรัฐมนตรีด้วยเหตุผลตรงนั้นทำให้คุณเศรษฐาหลุดจากอำนาจตรงนี้เองเนี่ยก็ทำให้พรรคการเมืองก็เห็นพ้องร่วมกันว่าต้องมาแก้ให้มีความชัดเจนมากขึ้นไม่ให้ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองในอนาคตแต่ตอนหลังอยู่ดีๆก็พูดกันตรงๆเลยคือท่าทีของพรรคภูมิใจไทยนำโดยคุณอนุทินก็กลับลำว่าไม่แก้หากจะแก้รัฐธรรมนูญก็ต้องแก้ทั้งฉบับแล้วก็ต้องตั้งสสรมีเงื่อนไขใหม่เพิ่มเข้ามาอีกตรงนี้เองก็สร้างความอึมครึมเกิดขึ้นรัฐบาลว่ารัฐนาวาของคุณแพทองธารเนี่ยจะไปอย่างไรในเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญตรงนี้เนี่ยก็จะเห็นถึงการต่อรองการวัดพลังกันแต่ที่น่าสนใจคือคุณทักษิณก็ยอมเกือบหมดมันสะท้อนภาพว่าพรรคภูมิใจไทยเขาก็เป็นตัวแทนสำคัญและชี้ชะตารัฐบาลเพื่อไทยในระดับหนึ่งเลยทีเดียวมากันที่อีกเรื่องหนึ่งในวงข้าวที่คุณทักษิณคุยกับคุณเนวินคุณอนุทินมีการมองกันไปว่ามีการไปพูดสัญญาเรื่องนายกคนละครึ่งหรือเปล่าคุณอนุทินก็ออกมาบอกว่าไม่มีหรอกเรื่องนายกคนละครึ่งคนละเสี้ยวมันจบไปตั้งแต่ยุครัฐบาลที่แล้วแล้วคือรัฐบาลพลเอกประยุทธ์เพราะว่าตอนนั้นเนี่ยหากพลเอกประยุทธ์ได้เป็นนายกต่อก็จะเป็นได้อีกเพียง2ปีตามที่ศาลรัฐธรรมนูญได้มีคำวินิจฉัยว่านับวาระการเป็นนายกของพลเอกประยุทธ์หลังจากที่มีการประกาศใช้รัฐธรรมนูญปี60นั่นเองก็จะสิ้นสุดประมาณปี68แต่ว่าสุดท้ายแล้วพลเอกประยุทธ์ก็ถอยห่างออกจากการเมืองไปและไปดำรงตำแหน่งสำคัญก็ทำให้ตรงนี้จบไปอันนี้เนี่ยก็มีการออกมาสยบกันว่าสุดท้ายแล้วคุณทักษิณก็ไม่น่าจะยอมเรื่องนายกคนละครึ่งทำไมคุณทักษิณต้องสิ้นไร้ไม้ต่อถึงขนาดขั้นต้องยอมมอบอำนาจทางการเมืองไปยกให้กับพรรคภูมิใจไทยไปในฝั่งคุณแพทองธารในฝั่งของคุณอุ๊งอิ๊งในฝั่งของพรรคเพื่อไทยก็มีอาญาสิทธิ์สำคัญนั่นก็คือยุบสภาก็ล้างไพ่เลือกกันใหม่แต่กล้าไหมถ้าหากทำกันแบบนี้พรรคเพื่อไทยไม่ตายเดี่ยวตายกันทุกพรรคในทางฝั่งรัฐบาลเพราะสุดท้ายหากเลือกตั้งในเวลานี้กระแสทานของพรรคประชาชนจะสู้ไหวไหมในฝั่งขั้วรัฐบาลในขณะนี้หรือต้องมั่นใจแล้วว่ารัฐบาลปัจจุบันเนี่ยสามารถกุมอำนาจได้หมดที่จะกลับมาอยู่ในอำนาจเป็นรัฐบาลอีกครั้งหนึ่งอันนี้เนี่ยก็มีการมองฉากทัศน์ในเรื่องนี้ซึ่งก็ถูกสยบไปโดยคุณอนุทินแล้วว่าไม่มีเรื่องนายกคนละเสี้ยวไม่มีเรื่องนายกคนละครึ่งย้อนกลับไปที่ตำนานเรื่องมันจบแล้วครับนายคำเนี่ยถูกพูดถึงเมื่อช่วงประมาณ10กว่าปีที่แล้วนะคะในช่วงระยะเวลาที่พรรคภูมิใจไทยหรืออดีตกลุ่มเพื่อนเนวินเนี่ยทิ้งคุณทักษิณแล้วไปจับมือกับพรรคประชาธิปัตย์ในการยกโหวตให้คุณอภิสิทธิ์เวชชาชีวะขึ้นเป็นนายกรัฐมนตรีเรียกว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนวินกับคุณทักษิณสะบั้นตั้งแต่เมื่อยุคหลายสิบปีก่อนจากเหตุการณ์นี้ในช่วงขณะนั้นคุณเนวินก็ออกมาตอบโต้คุณทักษิณอย่างเรียกว่ารุนแรงเลยทีเดียวมีการใช้คำเปรียบเปรยอะไรต่างๆขึ้นมาในเวลานั้นคำหนึ่งที่มีการพูดขึ้นมานั่นก็คือคำว่าเนรคุณ อันนี้เนี่ยก็เป็นตราบาปที่ติดตัวคุณเนวินมาตลอดในแง่ของการทำงานทางการเมือง นอกจากนี้ยังมีการพูดกันถึงพาดพิงกันว่าเป็นการหักหลังกันทางการเมืองเป็นอะไรต่างๆนานาทำให้คุณเนวินก็ออกมาชี้แจงเมื่อช่วงปี 52 ว่าไม่มีการหักหลังอะไรกันเกิดขึ้นทุกคนก็มีแนวทางที่แตกต่างแล้วก็เลือกเดินกันไปในแนวทางของตัวเองแล้วก็บอกว่าตัวเองเนี่ยนะคะถูกเหมือนในลักษณะว่าถูกหลอกใช้ทำงานมาโดยตลอดและที่ผ่านมาตัวเองก็สู้ให้กับคุณทักษิณมาตลอดก็มีการ ฟาดวิวาทะใส่กันมาตลอดแล้วก็เป็นโค้ดหรือสรุปความมาในโค้ดคำหนึ่งว่ามันจบแล้วครับนายที่เป็นอมตะวลีนี้แต่คุณอนุทินออกมาบอกว่าที่ผ่านมาตั้งแต่เกิดเหตุในอดีตกว่า10 ปีที่แล้วเนี่ยคุณอนุทินก็ยืนยันในสัปดาห์ที่ผ่านมาว่าไม่เคยได้ยินคำนี้เลยจากคุณเนวิน อันนี้เนี่ยก็เป็นจุดน่าสนใจว่าไอ้คำว่ามันจบแล้วครับนายเนี่ยมันเกิดขึ้นในบริบทนอกรอบจากการแถลงข่าวหรือมันเกิดขึ้นจากการไปเปรียบเปรยเปรียบเทียบกันเกิดขึ้นเมื่อหลายสิบปีก่อนแต่โดยคำจำกัดความเนี่ยมันก็สะท้อนว่า ความสัมพันธ์ระหว่างคุณเนวินคุณทักษิณเนี่ยมันสะบั้นไปแต่ระยะเวลามันผ่านมาเป็น10 ปีแล้วเขาก็มีการไปเช็คอารมณ์คุณทักษิณคุณทักษิณยังโกรธยังเคืองคุณเนวินอยู่ไหมระยะเวลาที่ผ่านมายาวนานก็ทำให้ความโกรธความเคืองความผูกใจเจ็บนั้นมันลดลง คุณทักษิณก็มองคุณเนวินเป็นลูกน้องเก่าหากเปรียบเปรยให้เห็นภาพก็อาจจะเป็นลักษณะเหมือนที่คุณอนุทินมองคุณทักษิณว่าเป็นนายเก่าของตัวเองอันนี้เนี่ยมันก็เป็นสิ่งที่สะท้อนว่า ในทางการเมืองแล้วทุกอย่างด้วยเวลาด้วยเงื่อนไขด้วยบริบทก็สามารถที่จะมาจับมือกันได้เช่นวันนี้ที่ภูมิใจไทยจับมือกับเพื่อไทยร่วมรัฐบาลอันนี้เนี่ยก็เป็นฉากทัศน์ที่สำคัญว่าเหตุการณ์ในอดีตในวันนั้นกลับมาถึงวันนี้ผ่านมาเป็น10 ปีแล้วหลายอย่างก็เปลี่ยนแปลงไปแต่ในวันนี้ก็ต้องบอกว่าฝั่งคุณเนวินกับภูมิใจไทยนั้นได้เปรียบมากกว่าฝั่งคุณทักษิณเพราะเป็นคนที่เป็นตัวแปรสำคัญสู้อยู่แบบนี้ต่อรองกลับสบายกว่าเยอะยังไม่จบเพียงเท่านี้เราจะมาพูดถึงเรื่องสวที่เรากล่าวไปข้างต้นกันมีเรื่องเล่าเกิดขึ้นมาหลังจากได้สว200 คนแล้วเนี่ยมีการส่งกระแสจิตกันให้เป็นที่รู้กันในแวดวงการเมืองว่าสวชุดเนี่ยก็เป็นสวสีน้ำเงินสมชื่อจริงๆแล้วสวสีน้ำเงินเนี่ยก็มีหน้าที่สำคัญหลายอย่างท่าทีของสวสีน้ำเงินกับท่าทีของพรรคภูมิใจไทยก็จะไปด้วยกันสิ่งที่ชัดเจนในวันนี้แล้วก็คือเรื่องการแก้ไขรัฐธรรมนูญ ที่สวนั้นก็หักมติสสสุดท้ายก็เสนอให้ใช้การออกเสียงประชามติที่ใช้เสียงข้างมาก2ชั้นที่ทำให้มีการมองว่าการแก้ไขรัฐธรรมนูญนั้นจะทำได้ยากและอาจจะไม่ได้แก้หรือร่างใหม่โดยด้วยซ้ำตรงนี้เองเนี่ยก็เป็นภาพสะท้อนว่ารัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยยังไม่ได้รับอนุมัติให้แก้ไข รัฐธรรมนูญปี 60 เนี่ยเกิดขึ้นในยุคคสช.อันนี้เนี่ยก็เป็นมรดกชิ้นสำคัญของฝ่ายอนุรักษ์นิยมนั่นเองในการสกัดกั้นกลุ่มขั้วตรงข้ามทางการเมืองที่ผ่านมาการแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ถูกแก้ไขในเรื่องของระเบียบเลือกตั้งเพียงเท่านั้นไม่ได้ถูกแก้ไขที่เนื้อหาใจความสำคัญหลักที่เป็นมรดกจากยุครัฐประหารดังนั้นการจะแก้ไขรัฐธรรมนูญฉบับนี้ได้เนี่ยก็ต้องได้รับฉันทามติจากสวและก็ต้องได้รับความเห็นชอบจากฝั่งพรรคภูมิใจไทยจึงเป็นจุดสำคัญว่าสุดท้ายแล้วรัฐธรรมนูญฉบับนี้อาจจะไม่ถูกแก้ไขด้วยนั่นเองเพราะมีการมองกันไปไกลกว่านั้นว่าหากเปิดให้แก้เนี่ยจะลุกลามบานปลายไปแก้อะไรต่อมีอะไรให้เลยเถิดหรือไม่ซึ่งไม่มีใครรับประกันได้ว่าจะเกิดอะไรขึ้นดังนั้นจึงเป็นสภาวะกระอักกระอ่วนภายในขั้วรัฐบาลด้วยกันเองว่าสุดท้ายแล้วภูมิใจไทยที่ผนึกกับสวจะเอาอย่างไรในเกมนี้และล่าสุดสัปดาห์ที่ผ่านมามีการโหวตในสภาว่าจะมีการตั้งกรรมาธิการร่วมระหว่างสสและสวเกิดขึ้นเพราะสสเขาไม่เห็นด้วยกับมติสวที่จะให้การลงคะแนนประชามติใช้เสียงข้างมาก2ชั้นเนี่ยก็ต้องตั้งกรรมาธิการร่วมกันพรรคภูมิใจไทยหมดเลยงดออกเสียงสสพรรคฝ่ายค้านพรรครัฐบาลเขาก็เห็นด้วยในการตั้งกรรมาธิการร่วมเกิดอะไรขึ้นแค่นี้ท่าทีก็ชัดเจนอยู่แล้วว่าภูมิใจไทยไม่เอาด้วยกับการแก้ไขรัฐธรรมนูญจากปรากฏการณ์การได้สวมาจากปรากฏการณ์ที่พรรคภูมิใจไทยเติบโตขยายใหญ่ขึ้นก็เรียกได้ว่าชีวิตของคุณเนวินติดปีกชีวิตของคุณอนุทินอยู่ใน safe zone สำคัญรอเวลา วันหนึ่งหากจังหวะชีวิตได้โชคชะตาฟ้าลิขิตมาถึงก็เชื่อได้ว่าคุณอนุทินก็มีสิทธิ์ที่จะนั่งนายกรัฐมนตรีคนต่อไป ยังไม่จบเพียงเท่านี้การเมืองบ้านเราไม่ได้มีไพ่ใบเดียวไม่ได้มีสูตรตายตัวเพียงสูตรเดียวไม่ได้มีเพียงแผนเดียวย้อนกลับไปก่อนหน้านี้มีการพูดถึงพรรคสำรองเกิดขึ้นพูดชื่อได้เลยที่บอกว่าบิ๊กแดงพลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์จะมาจับมือกับบิ๊กแป๊ะพลตำรวจเอกจักรทิพย์ชัยจินดาจะมาจับมือกับปลัดชิงคุณฉัตรชัยพรหมเลิศอดีตปลัดมหาดไทยที่ตอนนี้ก็เป็นคีย์แมนของทางฝั่งรัฐบาลอยู่กับคุณอุ๊งอิ๊งอยู่กับคุณเศรษฐามาก่อนหน้านี้ยังไม่นับองคาพยพอื่นๆก่อนหน้านี้ที่เรื่องนี้เนี่ยมีการพูดกันมาตั้งแต่ช่วงต้นปีแล้วผ่านวงข้าวที่จะดันคุณเศรษฐาจะสร้างขุมกำลังอำนาจใหม่แต่สุดท้ายคุณเศรษฐามาสะดุดด้วยคำสั่งของศาลรัฐธรรมนูญต้องพ้นจากการเป็นนายกไปอะไรต่างๆก็ทำให้มีการมองถึงเรื่องนี้หลังจากที่บิ๊กแดงลาออกจากตำแหน่งสำคัญออกมาก็ทำให้ข่าวนี้ถูกดึงขึ้นมาอีกว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยพรรคสำรองเนี่ยนะคะจะเกิดขึ้นหรือไม่หรือจะไปเขย่าพรรครวมไทยสร้างชาติแทนเพื่อทำให้พรรครวมไทยสร้างชาติกลับมาแข็งแกร่งมากขึ้นแต่เรื่องพรรคสำรองต้องบอกอย่างนี้ไม่ใช่อยู่ดีๆแล้วจะมามีการผูกโยงเรื่องพรรคสำรองเนี่ยไปกับชะตากรรมของ2พรรคการเมืองนั่นก็คือชะตากรรมของพรรคเพื่อไทยและพรรคภูมิใจไทยสัปดาห์ที่ผ่านมาพรรคเพื่อไทยถูกคุณธีรยุทธ์สุวรรณเกษรไปยื่นร้องกับศาลรัฐธรรมนูญขอให้คุณทักษิณเนี่ยนะคะเลิกเซาะก่อนบ่อนทำลายสถาบัน และยุติการครอบงำพรรคเพื่อไทยมีอยู่ 6 ข้อด้วยกัน ขอให้ยุติการกระทำแต่ตรงนี้เองเนี่ยมีการมองกันว่ามันจะกลายเป็นสารตั้งต้นหรือเปล่าที่อันนำมาสู่การยุบพรรคเพื่อไทยในอนาคตพรรคภูมิใจไทยยังมีชนักติดหลังอยู่ในเรื่องของคดีเงินบริจาคสุดท้ายแล้วจะนำไปสู่การถูกยุบพรรคภูมิใจไทยหรือไม่ทุกอย่างก็ยังไม่จบสิ้นพรรคสำรองนี้มีการมองว่าจะถูกดันขึ้นมาเพื่อรองรับสถานการณ์เพื่อไทยภูมิใจไทยถูกยุบหรือไม่จุดนี้เองเนี่ยก็เป็นภาพที่ฉายชัดว่าฝั่งขั้วอนุรักษ์นิยมเองเนี่ยก็ไม่ได้ยอมพรรคเพื่อไทยไปเสียหมดสุดท้ายแล้วก็ต้องมารอดูว่าชะตากรรมของพรรคภูมิใจไทยและพรรคเพื่อไทยจะเป็นอย่างไรเพราะยังมีคดีที่ติดค้างอยู่ซึ่งเรื่องของคดีนี้เนี่ยหากถูกลากยาวหากถูกใช้เป็นสารตั้งต้นก็สามารถจะนำไปสู่จุดจบการถูกยุบพรรคได้พรรคสำรองที่มีการพูดถึงมานี้จึงไม่ใช่การพูดขึ้นมาเล่นๆหรือพูดขึ้นมาเพื่อหยั่งกระแสเท่านั้นแต่มีการขยับเกิดขึ้นเป็นภาพสะท้อนว่าขั้วอนุรักษ์นิยมเองก็มีแผนสำรองและไม่ได้ยอมการเมืองทางฝั่งพรรคเพื่อไทยไปเสียหมดในสภาวะเช่นนี้คุณทักษิณจึงอยู่ในที่ตั้งแบบเงียบๆไม่ปรากฏกายให้เห็นเท่าใดนักในแง่หนึ่งคุณอุ๊งอิ๊งแพทองธารชินวัตรก็ต้องยอมรับว่าคุณอุ๊งอิ๊งเองนั้นขึ้นมาบนสถานการณ์ที่ยังไม่ได้พร้อม 100% แต่คุณเศรษฐาถูกหลุดจากเก้าอี้ก่อนก็ต้องขึ้นมารับไม้ต่อในจุดนี้ทำให้ในเวลานี้ทุกอย่างจะดูเหมือนราบเรียบแต่กลับเต็มไปด้วยเงื่อนไขและเต็มไปด้วยร่องรอยของการต่อรองและไม่ได้สะดวกอย่างที่คิดนั่นเองค่ะ
SPACEBAR Podcast.